สาวไทยมีลุ้นเข้ารอบสูงขึ้นกว่าเดิมในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครับ
เอ่อ โจทย์ข้อนี้มันบอกว่าให้คูณอันเนี้ย
มิโยะโอกาโมโตะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนำทัพนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
พหุนามเนี้ย
ลงสนามฝึกซ้อมนะครับที่สนาม
นี่พหุนามนะ
เอ็น เอ็ม เอส เอ Ground ประเทศอินเดียครับเพื่อเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนพบกับออสเตรเลียแชมป์กลุ่ม
ให้คูณพหุนามอันเนี้ยด้วยเศษจากการหาร x กำลังสี่ตัวเนี้ยด้วยหนึ่งลบสอง x บวก
ที่มี หกคะแนนเต็มนะครับในรอบแรกของกลุ่ม
x กำลังสอง
B ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบสอง
แยกออกเป็นสองส่วนนะโจทย์อะแปลว่านักเรียนต้องหาเศษจากการหารมาก่อน
ผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วครับในคืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
แล้วถึงจะมาพามาคูณกับพหุนามตัวแรกที่โจทย์บอก
การฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงนะครับ นักเตะทุกคนมีความมุ่งมั่นและขอสู้เต็มที่ในเกมคืนนี้เพื่อเข้ารอบสองไปลุ้นโควต้าลุยฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก
ทีนี้ เศษจากการหารพหุนามด้วยพหุนามเนี่ย เมื่อเทอมที่แล้วอะ
สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วม
สอนไปแต่ว่าสอนในกรณีที่ตัวหารน่ะอยู่ใน
โดยสถิติครับทีมไทยเคยพบกับออสเตรเลียสามครั้งทีมไทยชนะ
รูป x ลบ a อย่างเดียวแต่โจทย์ข้อนี้มัน advance กว่านั้น
หนึ่งครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แพ้ หนึ่งครั้งนะครับในปีสองพันหก
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือที่สอนไปเมื่อเทอมหนึ่งไม่ได้นะ
และเสมอหนึ่งครั้งเมื่อปีสองพันสิบแปดก่อนที่ไทยจะแพ้จุดโทษไปครับ
ดังนั้นขั้นแรกของข้อนี้ต้องหาเศษจากการหาร
สถานการณ์ของทีมไทยครับตอนนี้อยู่อันดับที่สามของกลุ่มมีเงื่อนไขในการลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าชนะออสเตรเลีย
x กำลังสี่ลบสอง x กำลังสองบวกสาม x
หรือเสมอจะเข้ารอบทันทีครับเนื่องจากจะตัดคะแนนทีมสุดท้ายของกลุ่ม
ลบหนึ่ง ด้วย
A และกลุ่ม C ออกเพราะว่าอินเดียถอนทีมครับ
หนึ่งลบสอง x บวก x กำลังสองก่อน
กรณีที่สองครับหากทีมไทยแพ้ออสเตรเลียจะต้องแพ้ด้วยสกอร์อย่างน้อย
ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือไม่ได้เพราะตรงนี้มันไม่ใช่ x ลบ a ตามที่เคยสอนไว้
ผลต่างต้อง สิบประตูนะครับ หลังจากในกลุ่มทีมฝึกซ้อมเมื่อคืนนี้ครับไต้หวันชุดสีน้ำเงินพบกับอิหร่านนัดนี้ทีมไหนชนะครับจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ทันที
ก็เลยต้องใช้วิธีการหารยาวเท่านั้น ดังนั้นเราต้องหาเศษจากการหารอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เนื่องจากในกลุ่มนี้อินเดียถอนทีมครับจากการที่มีนักเตะติดโควิด
โดยใช้
สิบเก้า ปรากฏว่าไต้หวันครับชนะไปถึงห้า
การหารยาว
ประตูต่อศูนย์ครับโดยไล่ลี่ชินซัดแฮตทริกครับให้ทีมเก็บสามแต้มสำคัญ
หารยาวนี่หารยาวปกติเหมือนหารยาวจำนวนธรรมดาเลยมีตัวตั้งมีตัวหาร
ผ่านเข้ารอบเป็นที่สองตามทีมทั้งกลุ่มครับ
แล้วก็แสดงวิธีหารออกมา
ส่วนอิหร่านไม่มีคะแนนนะครับอยู่อันดับสามประตูได้เสียติดลบ สิบสองประตู
ตอนนี้แปลว่าตัวแรกไอ้ x กำลังสี่เนี่ยมันคือตัวตั้ง
ทำให้โอกาสทีมไทยเข้ารอบค่อนข้างสดใสนะครับ หากแพ้ออสเตรเลียไม่เกิน สิบ ประตู
อีกพจน์หนึ่งมันคือตัวหาร
ก็จะเข้ารอบเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดหนึ่งในสองทีมครับ
เวลาหารยาวก็ตั้งตัวตั้งขึ้นมาก่อน เขียน x กำลังสี่ลบสอง x กำลังสองแล้วก็บวกสาม x ลบหนึ่งแบบนี้
ดูกันต่อที่เจชนาธิปสงกระสินนะครับก็ลงฝึกซ้อมกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นครั้งแรกนะครับท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมตั้งเป้าครับทำผลงานได้ดีที่สุดกับความท้าทายครั้งใหม่ครับ
ใส่เครื่องหมายหารยาว แล้วก็เอาตัวหารมาเขียนทางซ้ายของเครื่องหมาย ตัวหารจะสังเกตว่ามันไม่ได้เรียงลำดับเลขชี้กำลังตัวแปร x ใช่ไหม ให้เรียงใหม่เลย สลับเอา x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่ง
เจชนาธิปสงกระสินจอมทัพกัปตันทีมชาติไทยคนล่าสุด
อ่ะลืมอีกนิดนึง
ที่เพิ่งพาทีมเป็นแชมป์ศึกมาสด้าอาเซียนคัพสมัยที่หกเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ที่ตัวตั้งสังเกตว่าที่ตัวแปร x จะสูงสุดจะเป็น
และลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกกับต้นสังกัดใหม่
x กำลังสี่แล้วไปเป็น x กำลังสอง มันขาด
คาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีกฤดูกาลล่าสุด
x กำลังสามไปหนึ่งพจน์ ถ้าโจทย์ขาด
และแชมป์เจลีกสี่สมัยที่โอกินาว่า
ถ้าโจทย์ไม่ได้เรียงลำดับตัวแปร x คือมีตัวแปร
หลังจากตัดสินใจย้ายจากคอนซาโดเลซัปโปโร
x ยกกำลังมาไม่ครบต้องเสริมเข้าไปให้ครบแปลว่า
ที่ค้าแข้งถึงสี่ปีครึ่ง มาร่วมทีมฟรอนตาเล่ด้วยสัญญาสองปีและค่าตัวประมาณ
ที่ x กำลังสี่ต้องบวกศูนย์
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาท
x กำลังสามเข้าไปเพื่อให้มันครบเลขชี้กำลัง
ถือเป็นเสริมมูลค่าเป็นสูงสุด สำหรับการย้ายทีมในประเทศญี่ปุ่น
แล้วถึงจะเขียนลบสอง x กำลังสองบวกสาม x ลบหนึ่ง
โดยก้าวใหม่ของชนาธิปยังมีวิวนาบิดจันตาลีเป็นล่ามคู่ใจ
ดังนั้นถ้าไปเจอโจทย์อื่นๆที่มี ตัวแปร x ที่เลขชี้กำลังหายไปหนึ่งอันเนี่ย
หลังจากที่เขาเคยร่วมงานกับยอดกุนซือทอมิมาพันธ์ไปคว้าแชมป์เจลีก
ให้บวกด้วยศูนย์
กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาแล้วเมื่อปี
x กำลังนั้นเข้าไป
สองพันสิบเก้า
เสมอนะ
ซึ่งการฝึกซ้อมครั้งแรกชนาธิปได้แนะนำตัวให้เพื่อนร่วมทีม
อันดับแรกคือเราตั้งให้ถูกก่อนนะคะพอตั้งเสร็จแล้วก็เริ่มหาร
นำโดยเลอันโดรบางเยากองหน้าชาวบราซิเลียน
เวลาหารยาวให้ใช้พจน์แรกมาหารกันเสมอ
ได้ความหวังยอดเยี่ยมเจลีกฤดูกาลล่าสุด ที่ก้าวกลายเป็นซุ้มมือรองน้องใหม่ชนาธิป
พจน์แรกหมายถึงพจน์แรกตัวตั้งตอนนี้ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มต้นฝึกซ้อมภายใต้การคุมทีมของโทรุโอ กิกุนซือของทีม ซึ่งภายหลังการฝึกซ้อม
พจน์แรกตัวตั้งคือ x กำลังสี่พจน์แรกตัวหารคือ
ชนาธิปบอกว่า ดีใจที่ได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม
x กำลังสองเอาเฉพาะพจน์แรกมาหารกัน
ที่มีความมุ่งมั่นกระหายในชัยชนะ
ดังนั้นจึงโยง
น่าจะเป็นปีที่ยากของตัวเอง
ตัวนี้ไปหาตัวนี้แล้วเขียนคำว่าหาร
และก็จะทำให้ดีที่สุด
หารกันหมายถึงไปคิดในกระดาษทดว่า
ดีใจครับที่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นวันแรกก็รู้สึกเขินๆครับ
x กำลังสี่ที่เป็นตัวตั้งหารด้วย x กำลังสองจะได้เท่าไหร่
แต่ว่า ก็ยังรู้สึกดีที่เราได้ออกกำลังกาย
x กำลังสี่หาร x กำลังสองก็เหลือแค่ x กำลังสองนะคะ
ตอน กักตัว ก็เลยทำให้สภาพเรายัง
ข้างบนมีสี่ตัวข้างล่างมีสองตัวตัดทอนจะเหลือ
ยังพอมี condition ที่ดีอยู่
x กำลังสองหรือจะคิด
การแข่งขันในทีมค่อนข้างสูงครับก็ผมคิดว่า
โดยใช้สูตร ลัดๆตอนมหนึ่งที่บอกว่า
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้
ให้นำเลขชี้กำลังลบกัน
ตัวผมเองน่าจะ
ก็จะกลายเป็น x กำลังสี่ลบสอง
ก้าวอีก step หนึ่งแล้วก็
เหลือเท่ากับ x กำลังสองก็ได้
น่าจะสู้ไปพร้อมกับทีมแล้วก็ มันอาจจะเป็นทีมที่
ตรงนี้คือผลหาร
อาจจะเป็นปีที่ยากอยู่แล้วครับ แต่ผมเองก็มีเป้าหมาย ทีมเองก็มีเป้าหมายก็จะทำให้ดี
ผลหารเราจะเขียนข้างบนของเครื่องหมาย
ขณะที่เทรุโอนิกิกุนซือของทีมได้ชื่นชมชนาธิป
ตัวแรกที่ได้คือ x กำลังสองให้เขียนให้ตรงกับตัวแรก
ที่มีทั้งทักษะความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่น ที่เป็นคุณสมบัติที่นักเตะคนอื่นไม่มี
ผลหารตัวแรก
ส่วนเลอันโด
ออกมาเป็น x กำลังสองโอ้ย
ดามิยานดาวยิงของทีมก็บอกว่าดีใจที่จะได้ร่วมทีมกับชนาธิป
ผลหารตัวแรกออกมาเป็น
ที่ถือเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมทั้งในและนอกสนาม
x กำลังสอง
และน่าจะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน
เนี่ยเนี่ย
สำหรับชนาธิปย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีมคอนซาโดเลซัปโปโรเมื่อปี
นำไปเขียนให้ตรงกับตัวแรก
สองพันสิบเจ็ด ด้วยสัญญายืมตัว สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ค้าแข้งในลีกสูงสุดของญี่ปุ่น
หลังจากนั้น นำผลหารตัวแรกคูณกลับมาเข้าที่ตัว
และสร้างผลงานโดดเด่น
ตัวหารทั้งหมดทั้งหมดนะ
จนติด สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยมเจลีกฤดูกาลสองพันสิบแปด
x กำลังสองสีฟ้าคูณ x กำลังสองสีเขียวก็จะได้
ก่อนที่ปีสองพันสิบเก้า จะเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ
x กำลังสี่ให้เขียนในบรรทัดที่สองในหารยาว
จบผลงานยิงไปสิบห้าประตูจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้านัด
x กำลังสองคูณลบสอง
ทำยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์
x จะได้ลบสอง x กำลังสามเขียนถัดไปเรื่อยๆและ
ตลอดการค้าแข่งกับคอนซาโดเล่ ซึ่งก็บอลลูและเป็นกำลังใจให้ชนาธิป
x กำลังสองคูณกับบวกหนึ่งจะได้บวก x กำลังสอง
พัฒนาสู่การก้าวสู่นักเตะแถวหน้าของเอเชีย และสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนที่สอง
เราจะทำขั้นตอนนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆพอได้บรรทัดล่างให้นำไปลบกับบรรทัดบนแบบนี้เหมือนการหารยาว
ที่พาทัพเจลีกไปได้ สาเร ลินดาวันมงคลสำนักข่าวอสมท รายงาน
หลักที่ตรงกันเลขชี้กำลัง
ก็ร่วมให้กำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามเส้นทางของเขาไปด้วยกันครับต่อกันที่เทนนิสนะครับ
x จะเหมือนกันเห็นปะนำมาลบกันเลย
ดานิลเมดเวเดฟจากรัสเซียก็พลิกสถานการณ์ครับ
ลบสอง x กำลังสองลบหนึ่ง x เนี่ยจะกลายเป็นลบสาม x กำลังสอง
จากที่ตามหลังสองเซต กลับเอาชนะเฟลิกซ์ ออเกอร์ อเลสซิเม่ครับจากแคนาดาไปครับผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมออสเตรเลียนโอเพ่นสำเร็จครับ
ศูนย์ x กำลังสามลบกับ ลบสอง x กำลังสามก็จะกลายเป็นสอง x กำลังสาม
เทนนิสออสเตรเลียนโอเพ่นครับรายการแกรนด์สแลมแรกของปีสองพันยี่สิบสองที่เมลเบิร์นพาร์คนครเมลเบิร์นนะครับ
ลบเจอลบเป็นบวกนะส่วน x กำลังสี่ลบ x กำลังสี่ก็จะหมดไปเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียน เสร็จแล้วชักตัวถัดไปลงมาคือบวกสาม x เหมือนการหารยาวปกติ
ประเทศออสเตรเลียชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศครับ ดานิลเมดเวเดฟมือสองของโลกและรองแชมป์เก่าของรัสเซียครับ
ก็จะได้บรรทัดใหม่ว่า สอง x กำลังสามลบสาม
พบเฟลิกซ์ออเกอร์อเลซิเม่ครับมือเก้าของโลกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากแคนาดานะครับเกมนี้อเลซิเม่ครับเริ่มต้นยอดเยี่ยมเอาชนะไปก่อน
x กำลังสองบวกสาม x ใช่ไหมบรรทัดนี้ก็ให้มาเป็นตัวตั้งอันใหม่
สอง เซตรวดนะครับแต่จากนั้นเมดเวเดฟ
ให้มาเป็นตัวตั้งอันใหม่หมายความว่า
อาศัยลูกพลิกนะครับ พลิกกลับมาชนะไปได้ สามต่อสองเซตนะครับหกต่อเจ็ดไทเบรกสี่ต่อเจ็ดสามต่อหกเจ็ดต่อหก
ตัวแรกของตัวตั้งอันใหม่คือสอง x กำลังสาม
ไทเบรก เจ็ดต่อสอง
ทำขั้นตอนเดิมคือเอาตัวแรกของตัวหารมาหารตัวแรกของตัวตั้งอันใหม่นี้
เจ็ดต่อห้าและหกต่อสี่ครับ ใช้เวลาถึงสิบชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีนะครับ ก่อนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศรายการนี้เป็นปีที่สอง
ก็ไปคิดมาในกระดาษทดสอง x กำลังสามหาร
ติดต่อกันไปพบสเตฟานอสซิซิปาสจากกรีซต่อไปครับ
x กำลังสองจะได้เป็นสอง x กำลังหนึ่ง สอง x กำลังหนึ่งที่ได้
ดูที่กอล์ฟ พี จี เอทัวร์ครับ รายการ Farmer Insurance Open ครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐครับ
เอาไปเขียนต่อท้ายที่ผลหาร
จบวันแรกบิลลี่ฮอสเทลครับโปรมือยี่สิบสาม
สอง
ของโลกจากสหรัฐ ขึ้น ผู้นำเดี่ยวครับที่ เก้า อันเดอร์พาร์
สอง x กำลังหนึ่งที่ได้เนี่ยเอาไปบวกสอง
นำหน้าไมเคิลทอมสันโปรเพื่อนร่วมชาติเพียงสโตรกเดียวครับโรเบโตบราว
x กำลังหนึ่งต่อท้ายที่ผลหารไปเรื่อยๆ
โปรมือหนึ่งของโลกจากสเปน
ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใส่สีฟ้าให้เห็นว่าสอง x ตัวเนี้ยขึ้นเอาไปใส่ข้างบนตรงนี้
ริกี้ฟาวเลอร์จากสหรัฐและฟรานเชสโกโมลินารีจากอิตาลี รั้งอันดับห้าร่วมที่ หก อันเดอร์พาร์ครับส่วนดัสตินจอห์นสันครับอดีตมือหนึ่งของโลกจากสหรัฐรั้งอันดับ
แล้วทำขั้นตอนเดิมคืออะไร
สามสิบเอ็ด ร่วมที่ สี่อันเดอร์พาร์ครับ
คือเอาสอง x ตัวนั้นน่ะที่ได้เมื่อกี้อ่ะ คูณเข้ามาที่ตัวหาร ทั้งสาม
ต่อที่ข่าวของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ยืนยันความพร้อมในการจัดการแข่งขันวิ่งเทรล
สอง x คูณสอง x กำลังสองได้สอง x กำลังสามถ้าทำถูกเนี่ยตัวแรกเนี่ยที่ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกันเป๊ะเลย
รายการ Amazing Jungle Trail ครับที่จะจัดขึ้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
แล้วก็เอา สอง x คูณพจน์ถัดมาก็คือ
ระหว่างวันที่ หกถึงแปดพฤษภาคมนี้นะครับเพื่อการส่งเสริมภาพลักษณ์และยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวเมืองเบตง
ลบสี่ x กำลังสองสองคูณสองเป็นสี่แล้วก็ลบ ลบสี่ x กำลังสอง
ในด้านกีฬาให้ไปสู่ระดับนานาชาตินะครับอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจให้กับจังหวัดชายแดนใต้
สุดท้ายสอง x คูณกับบวกหนึ่งก็ได้บวก สอง x แบบนี้ ก็จะได้เป็นสองบรรทัดนี้เอามาลบกันเหมือนเดิม
ที่คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า ห้าร้อยล้านบาท
สาม x ลบ สอง x เหลือ หนึ่ง x เขียน
โดยการแข่งขัน Amazing Jungle Trail ครั้งนี้ครับเป็นการจัดแข่ง qualify สนามสู่การเป็นหนึ่งในสนาม World Series
x เดียว ลบสาม x กำลังสองลบลบสี่ลบลบเป็นบวกก็จะได้เป็นหนึ่ง x กำลังสอง
มีแข่ง สาม ระยะครับก็คือ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ห้าสิบกิโลเมตรและยี่สิบห้ากิโลเมตรครับปล่อยตัวที่อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์อำเภอเบตง
ตัวนี้เหมือนกันลบกันเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนและสุดท้ายก็ชักเลขลบหนึ่งลงมา
สมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รันนิ่งคอนเน็ก ดอท คอม ครับ
แล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้ตัวตั้ง
และข่าวกีฬาเที่ยงนี้ครับเราปิดท้ายด้วยภาพความประทับใจนะครับเลบรอน
อันใหม่ออกมา โดยตัวแรกของตัวตั้งอันใหม่ก็คือ x กำลังสอง
ที่ไบรอัน ตำนานของเรา ชาวเอเลเกอร์สครับ
ทำเหมือนเดิมคือ
ครบรอบสอง ปีเมื่อวานนี้พร้อมแจ้งนะ
นำ x กำลังสองอันเนี้ยมาหารตัวแรกนี้ก็ไปคิดในกระดาษทด
ลูกสาววัยสามปีจากประตูเอพาร์เกอร์ตกนะครับส่วนข่าวกีฬาหมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
x กำลังสองหาร x กำลังสองได้หนึ่งนะ หนึ่งตัวนั้น นำไป เขียนที่ผลหารตัวแรก เอ้ยไม่ใช่ตัวตัวถัดไปที่บรรทัดผลหารเนี่ยใส่บวกหนึ่งเข้าไป เราทำแบบนี้มาสามรอบแล้ว บวกหนึ่งตัวนั้นที่ใส่เข้าไปตัวนี้ ทำเหมือนเดิมนำมาคูณกับ ตรงนี้ทั้งหมด จะได้ x กำลังสองลบ สอง x แล้วก็ บวกหนึ่ง สองบรรทัดล่างนำมาลบกัน ลบหนึ่งลบหนึ่งเป็นลบสอง มาเขียนต่อตรงนี้นะว่าได้ลบสอง หนึ่ง x ลบลบสอง x เป็นบวก สาม x ตัวแรกลบกันหมด แปลว่าเศษที่ได้จากการหารคือ สาม x ลบสอง ตรงตามเฉลยหรือเปล่าลองดูดิ เราจะรู้ได้ยังไงว่านั่นคือเศษ ถ้าหากว่าบรรทัดสุดท้ายที่เราคิดออกมาได้ ตัวแรกของบรรทัดสุดท้ายตรงนี้เลขชี้กำลัง x มันน้อยกว่าตัวหารตรงนี้แล้ว แปลว่านั่นน่ะคือเศษแล้ว ดังนั้นเศษจากการหารของข้อนี้คือ สาม เอ็กซ์ ลบสอง ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้ แล้วตามโจทย์สั่งให้นำเศษอันนี้ไปคูณกับพหุนามแรก พหุนามแรกที่เห็นอยู่คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกหก นำเศษตัวที่ได้ไปคูณ การคูณพหุนามกับพหุนามในกรณีที่มันมีสามพจน์ กับสองพจน์แบบนี้ให้คูณแจกแจง แจกแจงหมายถึง เอาพจน์แรกของวงเล็บแรกคูณแจกแจงทั้งสองพจน์ในวงเล็บที่สอง
ยูโรเครสอร่อยทุกที่ทุกเวลา ครีม เก้าหนึ่ง พี ซึมความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าหนึ่ง พี
ไม่แน่ใจว่าครูจะผิดตรงไหนหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือตามข่าวนะคะ
นี่ไม่ได้เช็คเลย
วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับกระแสนะคะที่มีดาราไปรวมตัวกันอยู่ที่นาคากันเยอะเลยนะคะ
ดูตามเฉลยแล้วกัน ถ้าผิดก็ดูยึดเฉลยเป็นหลัก เอ่อเอาพจน์แรกคือสามเอ็กซ์กำลังสอง
สายมูมากันเพียบนะคะแต่ประเด็นคำถามที่ออกมาก็คือว่ามีดารากลุ่มหนึ่งที่เป็นดาราวี
เนี่ย
ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เขาใช้ชื่อว่าดารา
ไปแจกแจงที
ภาคค่ะดิฉัน่ไม่ทราบหรอกว่าใครเป็นคนภาคนะคะแต่ว่า
วงเล็บข้างหลังทั้งสองพจน์เลย
ประเด็นที่เราคุยกันวันนี้ก็คือคำว่าดารา
แจกแจงก็คือจับคูณสามเอ็กซ์กำลังสองคูณสามเอ็กซ์
วี ไอพี มันคืออะไรนะคะและจริงๆแล้วดาราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง
สามคูณสาม เป็นเก้า เอ็กซ์กำลังสอง คูณ เอ็กซ์กำลังหนึ่งเป็นเอ็กซ์
จริงนะคะ
กำลังสาม
ข่าวคราวที่ออกมาแบบนี้จะแก้ปัญหายังไงจริงๆแล้วทางทีมงานเราค่ะติดต่อไปยัง
อีกพจน์หนึ่งเอาสาม เอ็กซ์กำลังสองไปคูณลบสองสามคูณลบสองเป็นลบหก แล้วก็ได้ x กำลังสอง
อุทยานนะคะตามแก้วอุทยาน แต่
แล้วก็นำอีกสองพจน์ที่เหลือคือสี่เอ็กซ์กับบวกหกเอาเครื่องหมายไปคูณด้วยเวลาคูณดูดีๆ
ปรากฏว่าก่อนเข้ารายการก่อนสองนาทีค่ะดิฉันเจอเกย์ค่ะ ไม่ยอมให้เข้าไม่ไม่ยอมเข้าสายด้วยนะคะไม่ได้ว่านะคะแต่บอกเฉยๆว่าต้องมีความเป็นธรรมนะคะดิฉันก็ขอโทษครูตรงนี้ด้วย
เอาลบสี่เอ็กซ์ตรงนี้ไปแจกแจงข้างหลัง
แต่ว่า
แล้วก็เอาเลขหก
ด้านคุณครูก็บอกอะค่ะว่ากลัวว่าข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยสื่อจะ
บวกหกตัวนี้ไปแจกแจงข้างหลังทั้งหมดก็จะได้พหุนามยาวๆออกมา
ไม่ตรงกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะคะ
แล้วสุดท้ายก็ดูให้เรียบร้อยว่ามีพจน์ใดที่ยาวๆที่ได้ออกมาเนี่ยมันบวกลบกันได้
ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ต้องคุยกันนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับดาราท่านหนึ่งสายมูตัวแม่ค่ะ มูมาแล้วทุกที่นะคะรวมถึงถ้ำนาคาด้วยนะคะพี่บุ๋มปนัดดาวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จะออกมาเป็นคำตอบ ลองไปดูที่ช้อยตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เห็นแล้ว
ในช้อยแอบมีเก้า
ใช่
เอ็กซ์ กำลังสามโผล่มาแล้ว
นาคาต้องเข้าค่ะ
อาจจะตอบข้อสามหรือข้อสี่ก็ได้
แยกกันแล้วกันนะคะว่าคนไหน
อาจจะนะ
เออนะหน้ากากขาวหน้ากากดำนะคะ ทีนี้พี่บุ๋มพี่บุ๋มไปถ้ำนาคามา
โดยคร่าวๆประมาณนี้ อันนี้มันเป็นเนื้อหาที่เกินจากที่ครูสอนไปเมื่อเทอมที่แล้ว ลองทำความเข้าใจดูแล้วกัน